สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูนะคะ อยากกินหมูกรอบนะคะทุกคนเนื้อชิ้นนี้ก็กิโลครึ่งนะคะ พระราชจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ก่อนแบ่งก็เอาไปต้มก่อนนะคะ ต้องเอาต้มประมาณสิบห้านาทีนะคะ เนื้อหมูนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วเป็นหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปต้มเลยนะคะ น้ำเดือดก็เอาด้านหนังลงเลยนะคะ ต้มประมาณสิบห้านาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ต้มหนังหมูก็ครบสิบห้านาทีนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปตัดแล้วก็สักนะคะ แล้วก็หมักนะคะ ไปชมขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ใช้แบบที่สักนะ พระรามีที่สักนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สักให้มีรูเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ต้มประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้พระราชก็สักนะ เต็มที่แล้วนะคะ ก็พระราชจะหั่นเป็นสองชิ้นนะคะ เพราะมันใหญ่นะ จะเข้าเตา อบไม่ได้นะคะ พระราชจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทำเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะ ก็จะหั่นตามเฉียง เพราะทางซูเปอร์มาร์เก็ตเขาหั่นมาให้แล้วบางส่วน พระราชก็จะเฉียงตามแนวเขาเลยเนาะ ก็จะหั่นด้านนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อหมักเข้าไปเครื่องหมักจะได้เข้าเนาะ ชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เอามือลูบเลยค่ะ ไม่ใส่ถุงมือนะคะ วันนี้ ทำทานเองค่ะ จากนั้นก็โรยด้วยเกลือนะคะ หมักคาเขียงเลยเนาะ <laughs> ค่ะ ก็ลูบให้ทั่วเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมของเขาเลยนะคะ อยากเพิ่มความอร่อยนะคะ ก็ใส่คนอนะคะ คนอผงหมักเข้าไปด้วยกันเลยนะคะ จะได้อร่อยนะคะ เพิ่มความนัวเนาะ จะได้มันๆกรอบๆ เค็มๆ อร่อยนัวๆ ค่ะ หมูกรอบพอล่าก็ง่ายมากนะคะ พอล่าก็จะใส่เทไปตากแดด อันนี้พอล่าจะตากแดด วันนี้มีแดดนะคะจะตากสักแดดเดียวเนาะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วค่อยมาทำนะคะ อันนี้หมักล่วงหน้าไว้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะหมูที่พอล่าตากแดดหนึ่งนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ หนึ่งคืนนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะพอล่าจะมาทำการอบในหม้ออบไร้น้ำมันนะคะ ทุกคนคงอบทีละชิ้นเนาะสองชิ้นคงคับไปนะคะ พอล่าจะอบชิ้นใหญ่ก่อนนะคะ การอบของพอล่าจะด้านหนังลงก่อนนะคะเนี่ยค่ะเอาด้านหนังลงก่อนนะคะ แล้วก็ เช็คค่อยกลับด้านหนังขึ้นมานะคะทุกคนค่ะพอล่าก็จะอบไปเรื่อยคงไม่ได้กำหนดเวลาว่าเท่าไหร่ค่อยเช็คไปนะคะเพราะแต่ละครั้งก็ทำไม่เหมือนกันเนาะนะคะ พอล่าก็จะใช้ไฟอยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก่อนนะคะ ตอนทำหนังเขาค่อยเร่งไฟเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะเพื่อให้หนังเขาพองนะคะ จัดการเลยค่ะ ค่ะทุกคนด้านนี้เอาด้านหนังลงนะคะพอล่าใช้เวลา สิบห้า นาทีที่ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ สีก็เห็นไหมคะ เหลืองกำลังน่าทานพอดีเลยนะคะ แล้วพอล่าก็จะกลับด้านนะคะ เอาด้านหนังขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะดูสีกำลังสวยมากเลยนะคะ เราก็มาทำด้านหนังให้หนังเขากรอบนะคะ เพราะเขาสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทุกคนค่ะ พอล่าก็จะใช้ไฟแรงนะคะ ตอนนี้ก็ใช้เวลา สิบห้า นาทีเหมือนเดิมนะคะ ค่อยมาเช็คกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้หมูกรอบก็สุกเรียบร้อยนะคะ สีอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะเครื่องหมักเขาอะนะคะ แต่กรอบรับรองเอากรอบเย็นแล้วก็ยังกรอบนะคะ เดี๋ยวไปหั่นเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะทุกคนหมูกรอบพอล่านะคะ หั่นแล้วก็กรอบมากนะคะ สีเขาอาจจะคล้ำนิดนึงนะคะ สีอาจจะไม่เหลืองนะคะ เนื่องจากซอสที่เราหมักเข้าไปนะคะ ตอนเราทำพอล่าก็ใส่เหยาะน้ำมันหอยนิดนึงนะคะ ออกมาก็สีเข้มนิดนึงนะคะ แต่อร่อยค่ะไม่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวทานกับส้มตำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพอล่าจะชิมให้ฟังนะคะ ว่ากรอบแค่ไหน กรอบอร่อยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวไปทานหมูกรอบกับส้มตำก่อนนะคะ บ๊ายบาย